สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเติ้ลณัฐวุฒินะครับอยู่ในช่องของอ่านเองติวเองนักเลงพอนะครับเป็นช่องสำหรับการเตรียมสอบเข้ารับราชการนั่นเองนะครับ จากคราวก่อนนะครับผมได้ทำคลิปรีวิวเรื่องนะครับข้าราชการท้องถิ่นนั้นใช่ข้าราชการหรือไม่นะครับมีสวัสดิการอย่างไรบ้างและมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมอย่างไรนะครับถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวนะครับเตรียมสอบข้าราชการท้องถิ่นปี 66 นะครับกับเกณฑ์ใหม่นะครับที่มีการปรับนะครับว่าปรับอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวอย่างไร วันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวให้ฟังนะครับมาเริ่มกันที่นะครับตำแหน่งว่างกันก่อนเลยนะครับก็ตามข่าวตอนนี้นะครับจำนวนตำแหน่งว่างนะครับมีทั้งหมด 65 ตำแหน่งนะครับอัตราว่างคือ 4,010 อัตรานะโอ้โหถือว่าเยอะมากครับ 4,010 อัตรานี้เป็นอัตราคือรวมอัตราว่างรวมทุกตำแหน่งนะครับทั่วประเทศของ เราเลยนะทุกอปทรวมกันนะครับก็ต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับเยอะมากๆเพราะว่าด้วยความที่ ท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีอยู่ทุกตำบลเนาะก็ทำให้อัตราว่างเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ตำแหน่งเยอะนั่นเองนะครับและอัตราที่ว่างล่ะมีอะไรบ้างนะครับแบ่งเป็นแบบประเภทอย่างนี้นะครับประเภทที่1ก็คือประเภททั่วไปหรือว่าต้องจบวุฒิปวชขึ้นไปนั่นเองนะครับอัตราว่างอยู่ที่ 1,944 อัตราโอ้เยอะนะครับเยอะมากนะครับประเภทวิชาการนะคือจบปริญญาตรีขึ้นไปนะครับก็ 1,296 อัตรานะครับแล้วก็ครูผู้ช่วย 770 อัตรานะครับ ก็แต่ละอันก็ถือว่าเยอะมากๆขนาดเพิ่งเปิดไปแค่เพียงอ๋อไม่ใช่เพิ่งเปิดครับเพิ่งจะขึ้นบัญชีเรียกบัญชีกันไปปีนิดๆนะก็เริ่มเปิดกันแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอัตราที่ก่อนที่จะมีการประกาศสอบเนาะและถ้ามีการประกาศสอบเสร็จจริงแล้วนะครับกว่าจะสอบเสร็จกว่าจะเรียกรายงานตัวนะอัตราเพิ่ม ว่างเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะแน่นอนครับเพราะว่ากว่าจะได้เรียกกันจริงๆผมว่าน่าเกือบต้นปีหน้าแน่นอนครับกว่าจะได้รายงานตัวเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการพรีวิวเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังไม่มีการประกาศสอบอย่างเป็นทางการนะครับก็ถือว่าสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ จากการประชุมกกลางนั่นเองก็ถือว่า เกือบจะ Official แล้วแต่ยังไม่ Official นะครับก็ให้รู้กันไว้นะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้นะครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากนะครับที่ สอบท้องถิ่นรอบนี้จะใช้เกณฑ์ใหม่นี่แล้วสักทีนะครับเพราะนั้นคนที่ตั้งใจจะมารับราชการที่ท้องถิ่นก็จะต้องศึกษานะครับสนามแข่งที่เราจะลงออกรบก่อนนะครับว่าสนามแข่งมีรูปลักษณ์แบบไหนเพื่อที่ ลงไปแล้วจะได้อ่านหนังสือได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับแล้วเกณฑ์ใหม่ตามข่าวนี้มีอะไรบ้างครับมาเริ่มกันที่1นะครับมาเริ่มกันที่ 1 ใครที่สอบผ่านภาคกของท้องถิ่นในครั้งนี้นะครับจะได้รับใบรับรองการสอบผ่านภาคกของท้องถิ่นนะครับที่สามารถใช้ได้ในการสอบท้องถิ่นในครั้งต่อไปด้วยนะครับตลอดชีพด้วยนะครับหรือว่าจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระเบียบสอบใหม่นั่นเองย้ำนะครับใบผ่านภาคกท้องถิ่นนี้ใช้ได้กับสนามท้องถิ่นสนามเดียวเท่านั้น ก็เห็นไหมครับว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะการที่จะมีใบรับรอง ของภาคกนั่นเองนะครับต้องขอเล่าย้อนไปก่อนนะครับสำหรับคนที่สอบท้องถิ่นครั้งนี้ครั้งแรกที่กำลังจะเตรียมตัวนะครับก็ที่ผ่านมานั้นรูปแบบของการสอบท้องถิ่นก็จะเป็นการที่สอบภาคกและภาคขเนาะแล้วก็ ถ้าตกคุณก็ไม่ได้ใบรับรองอย่างไรถ้าคุณตกไม่ว่าจะตกภาคกหรือตกภาคขคุณก็จบไปหนึ่งสนามก็ต้องมาสอบใหม่ในคราวหน้าทั้งกและขเนาะเกณฑ์ใหม่นี้ก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าน้องๆนะครับก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะครับ ในปีแรกเนาะในปีแรกที่เราเนี่ย ได้ลงสนามก็จะเหนื่อยมากขึ้นแต่ถ้าคุณนะครับ วางแผนดีๆนะครับลุยผ่านภาคกให้ได้นะครับในคราวถัดไปคุณก็จะง่ายแหละครับเพราะคุณก็จะไปสอบภาคขอย่างเดียวนะครับแบบชิวๆนะคล้ายๆของกทมใช่ไหมกทมก็มีการออกใบรับรองผ่านภาคกคนที่ผ่านภาคกก็มาสอบตอนบ่ายภาคขอย่างเดียวคล้ายๆกันแบบนั้นเองนะครับ ก็ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ท้องถิ่นก็มีโอกาสที่จะเปิดสอบนะครับทุกปีนะครับเพราะว่า ตำแหน่งมันเยอะจริงๆครับตำแหน่งว่างตำแหน่งอัตราว่างต่างๆมันเยอะมันก็หมุนเวียนกันสอบไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เปิดทุกตำแหน่งเหมือนเดิมแน่นอนครับแต่แค่มันจะหมุนเวียนกันเพราะว่าบางครั้งตำแหน่งนี้ที่มีเปิด รับสมัครเนี่ยมันยังไม่หมดมันยังมีบัญชีอยู่ก็ยังไม่เปิดพอบัญชีหมดก็ต้องเปิดนะครับก็มีโอกาสที่จะเปิดสอบทุกปีนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกงี้ครับว่าคนที่สอบผ่านส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาเนาะ กว่า 80% เนี่ยตกภาคกนะมากกว่าภาคขเพราะด้วยความที่ภาคกเนี่ยมีทั้งคณิตอังกฤษนะครับเป็นตัวที่ตัดกำลังหลายๆคนมากทำให้คนตกค่อนข้างเยอะจริงๆภาคขนี่คนผ่านเยอะเยอะเยอะมากแต่ส่วนใหญ่ผ่านภาคขและตกภาคกการมาของเกณฑ์ใหม่นี้ก็ทำให้จากปกติเนาะความเห็นผมว่าคนผ่านน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งน้อยลงไปอีกเนาะในรอบแรกพูดงี้ดีกว่าในรอบแรกเนี่ยคนจะผ่านน้อยอีกเพราะนั้นต้องวางแผนอ่านหนังสือกันดีๆนะครับทางที่ดีต้องลุยภาคก ให้เต็มที่ก่อนในปีนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับไปลุยกพให้ได้นั่นเองนะ แล้วค่อยไปหาภาคขออะไรประมาณนั้นอาจจะต้องเสียเวลาหน่อยเนาะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเผื่อมีคนถามนะครับผลสอบตัวนี้ใช้ใบผ่านกพแทนได้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เนาะใบผ่านท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับเรื่องของภาคกของท้องถิ่นกับกพมันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนตรงไหนก็คือท้องถิ่นเนี่ยมีกฎหมายในภาคกเป็นของตัวเองนะเป็นพรบจัดตั้งต่างๆเนาะกพก็มีกฎหมายเป็นของตัวเองเช่นกันเป็นสิ่งที่ข้าราชการท้องถิ่นหรือพลเรือนทุกคนเนี่ยจะต้องรับรู้เบื้องต้นก่อนที่จะเข้าไปทำงาน นะครับเมื่อกฎหมายมาแตกต่างกันนั่นเป็นที่มาว่าไม่สามารถเอาไปสอบผ่านกพมายื่นแทนภาคกของท้องถิ่นได้แล้วก็ใบสอบผ่านภาคกท้องถิ่นก็ไปยื่นของพลเรือนไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็ของใครของมันเนาะแล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งที่สำคัญมากๆในปีนี้คือภาษาอังกฤษต้องผ่าน 50% นะครับ ก็คือในภาคกของท้องถิ่นนะครับจะมีภาษาอังกฤษอยู่ประมาณ20ข้อเนาะใน100ข้อของภาคกเนาะในเกณฑ์ใหม่นี้กำหนดว่าคนที่ผ่านภาคกท้องถิ่นนอกจากผ่านวิชาอื่นในภาคกแล้ว ภาษาอังกฤษคุณต้องผ่าน10ข้อจาก20ข้อจึงจะถือว่าผ่านนั่นเองยกตัวอย่างเช่น ต่อให้คุณผ่านวิชา คณิตภาษาไทยกฎหมายนะ คุณเต็มเลยคุณได้คะแนนตรงนั้นอะ80 คะแนนนะครับก็คือถูก80 ข้อเนาะ20 ข้อเป็นอังกฤษนะอย่าลืมแต่คุณทำอังกฤษได้แค่9 ข้อรวมคะแนนแล้วคุณเท่ากับ89 คะแนนในภาคกจะเห็นว่าคะแนนคุณสูงมากๆนะ89 คะแนนในภาคกนี่สูงมากนะครับ แบบนี้คือสูงมากแต่ก็ถือว่าคุณสอบไม่ผ่านนะในรอบนี้ในเกณฑ์ใหม่นี้ที่เกิดขึ้น เพราะอังกฤษคุณคะแนนไม่ถึง 50% เพราะคุณได้9 ข้อเพราะนั้นถ้าคุณจะผ่านคุณต้องได้อังกฤษ10 ข้อนั่นเองหลักเกณฑ์นี้ก็จะคล้ายๆกับกพเนาะแต่เพียงว่าท้องถิ่นยังไม่ได้แยก กฎเกณฑ์เรื่องของการผ่านกฎหมายออกมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าของกพมันจะแยกเป็นวิชาภาษาไทยคณิตนะวิชาหนึ่งคุณต้องผ่าน60ภาษากฎวิชากฎหมายคุณก็ต้องผ่าน60แล้วก็ วิชาอังกฤษคุณต้องผ่าน60ผ่านตัวของใครของมันไปเลยแต่แค่สอบภาคกตอนเช้าเหมือนกันอันนี้แค่แบ่งมาเป็น2 part เฉยๆนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมมองว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นมาตรฐานดีในการที่มีอังกฤษเข้ามาแบบนี้นะครับเป็นการแบ่ง part แต่ผมคิดว่าอย่าลืมว่าท้องถิ่นนั้นสอบกและขอในวันเดียวกันเนาะไม่เหมือนสอบกพที่เตรียมตัวอ่านหนังสือไปแต่วิชาภาคกของกพเท่านั้น สอบผ่านกพแล้วก็จึงจะไปหาสนามภาคขอ แยกต่างหากนะครับ การกำหนดหลักเกณฑ์ต้องผ่านอังกฤษแบบนี้ทำให้คนสอบท้องถิ่นเนี่ยผ่านน้อยลงไปอีกอย่างที่ผมบอกเนาะเอาแค่เรื่องการเตรียมตัวอ่านหนังสือก็หนักหนักมากเลยนะสำหรับท้องถิ่นผมไม่ได้บอกนะครับว่าท้องถิ่นข้อสอบยากกว่าพลเรือนนะ ข้อสอบผมว่าพอๆกันแต่ผมหมายถึงว่าการเตรียมตัวมันเหนื่อยกว่าเพราะว่าต้องเตรียมอ่านทั้งภาคกและภาคขอในคราวเดียวกัน แค่กฎหมายนะครับก็ไม่ต่ำกว่า20ฉบับแล้วเนาะแต่ละตำแหน่งภาคกก็ปีนี้13ฉบับนะภาคก จาก11มาเป็น13แล้วก็มีภาคขอของตัวเองอีกนะครับโอ้โหระเบียบเยอะแยะมากมายไม่ต่ำกว่า20ตัวคนที่อ่อนอังกฤษนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับคุณต้องเน้นวิชาอังกฤษให้ผ่านให้ได้ในรอบนี้นะภาคกง่ายๆเลยคุณต้องไปให้แน่นมากๆเพราะว่าต่อให้คุณเตรียมไปตัวไปดีแค่ไหนคุณไม่ได้อังกฤษเลยคุณก็จบแน่นอนครับ ในเกณฑ์ใหม่นี้นะอีกเรื่องนึงนะครับภาคกนะครับมีผลแค่ผ่านเท่านั้นนะครับในรอบนี้ในคราวนี้นะครับคะแนนของภาคกนะครับจะมีผลเพียงแค่ผ่านเท่านั้นต่อให้ทำคะแนนในภาคกได้เต็ม100นะก็จะไม่ถูกนำมาคิดคำนวณในการจัดลำดับการขึ้นบัญชีแต่อย่างใดนะครับการคิดคำนวณในคะแนนในการขึ้นบัญชีจะคิดจากภาคขอและภาคคอรวมกันนะครับตรงนี้ก็จะเหมือนของกพเลยครับเอาเป็นว่าถึงคุณจะผ่านภาคกท้องถิ่นมาแบบคะแนนน้อยๆนะก็สบายใจได้ครับคุณไปทำภาคขอและภาคคอให้เต็มที่คุณก็มีสิทธิ์ได้อันดับต้นๆเช่นกัน แบบนี้ก็ดีนะครับเพราะเอาแค่คำว่าผ่านส่วนคุณจะอยู่อันดับที่ไรเอาภาคขอก็คือ ความสามารถเฉพาะตำแหน่งใช่ไหม แล้วก็ภาคคอคือการสัมภาษณ์ร่วมกันแล้วก็จัดอันดับ แบบนี้ก็ดีๆคนที่คะแนนน้อยก็มีโอกาสที่จะได้ติดอันดับแรกๆเช่นกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คะแนนรวมกันทุกวิชานะครับของภาคกต้องผ่าน 60% นะครับ ในภาคกนะครับรวมกันทุกวิชาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาวิเคราะห์คำนวณไทยวิชากฎหมายวิชาอังกฤษรวมกันแล้วคุณต้องได้คะแนน 60% ขึ้นไปนะครับเป็นต้นไปนะครับถึงจะผ่านโดยมีเงื่อนไขว่าใน 60% นี้อังกฤษคุณต้องได้ 50% ขึ้นไปด้วย นั่นเองนะครับ และคาดว่านะครับจะมีการรับสมัครสอบในครั้งนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2566 นี้เองนะครับส่วนวันสอบนะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีนะครับปลายปีแล้วก็เริ่มนู่นนะครับอย่างที่ผมบอกต้นปีก็จะได้รายงานตัวได้เข้าทำงาน นะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าเกณฑ์จะออกมาเป็นแบบไหนครับเราในฐานะคนเตรียมตัวสอบก็ต้องสู้ในทุกเงื่อนไขทำให้เต็มที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาเราก็ต้องปรับตัวครับปรับแผนการอ่านเตรียมสอบกันไป ใครอ่อนอังกฤษก็ต้องสู้หนักหน่อยครับรอบนี้ไม่มีเหตุผลที่เราต้องยอมแพ้อย่างน้อย ก็ไปเอาใบผ่านภาคกมาให้ได้ครับเพื่อเป็นแผนที่ดีนะครับในคราวหน้าก็ต้องยอมเสียเวลากันไปนะครับแต่ก็ยังดีกว่า ไม่สู้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวการสอบข้าราชการท้องถิ่นเกณฑ์ใหม่นี้นะครับถ้าใครอยากให้ผมอธิบายเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานราชการนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับใครที่อยากอัปเดตข่าวสารก็สามารถติดตาม เพจผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตขายของนิดนึงครับเร็วๆนี้นะครับผมจะทำการจัดจำหน่ายแนวข้อสอบท้องถิ่นภาคกนะครับเฉพาะส่วนของกฎหมายนะครับ11+2นะครับเพราะตอนนี้มีข่าวมาแล้วว่ามีกฎหมายเพิ่มอีก2ฉบับนะครับเป็น อะไรนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูเพจได้เลยนะครับเท่าที่รู้ก็เป็น วิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองอีก1ตัวแล้วก็เจตคติและจริยธรรมของข้าราชการท้องถิ่นเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ ก็ติดตามไว้ได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ วันนี้สวัสดีครับ